ไม่ว่าเรื่องอะไรเราจะผ่านไปได้เสมอค่ะ อยากจะให้กำลังใจถึงทุกคนนะคะ ตอนนี้ที่อาจจะมีกำลังมีปัญหา มีเรื่องไม่สบายใจหรือมีความทุกข์ใจอยู่ก็คือ อยากจะให้กำลังใจทุกคนว่าทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราอะค่ะ เป็นสิ่งที่ เหมาะสม แล้วก็คล้ายๆกับว่าเป็นหนังสือที่เราต้องอ่านในเวลานั้นแล้วอะค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคน เขาเรียกว่าเปิดรับหรือต้อนรับในสิ่งที่เข้ามาหาเรา แล้วเราก็เรียนรู้จากสิ่งนั้น แล้วเราก็สุดท้ายพอผ่านเรื่องนั้นไปได้ เราก็จะรู้ว่าทำไมเราต้องเจอกับเรื่องนี้ในชีวิตนะคะ ชีวิตของคนเรามันเหมือนกับดอทแต่ละดอทที่มาต่อกัน แล้วสุดท้ายมันจะกลายเป็นเส้นเส้นหนึ่งของชีวิตเรา ซึ่งกว่าที่เราจะรู้ว่าวันนี้ที่เราเจอกับดอทเนี้ยจุดเนี้ย มันมีความหมายอะไร เราอาจจะได้คำตอบจากมันเนี่ยในวันข้างหน้า แต่ในวันที่เราเผชิญหน้ากับมันอยู่ เราอาจจะรู้สึกว่ามันหนักหนา หรือมันรู้สึกว่ามันยากจัง แต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งนั้นนะคะ มันจะดึงศักยภาพที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆ มันจะดึงตัวเราที่เก่งที่เราอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าเราเก่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ ออกมา และได้มาใช้กับเรื่องนั้น แล้วเราก็จะผ่านมันไปได้ แล้วพอวันหนึ่งข้างหน้าเราก็จะได้พบคำตอบว่า อ๋อ วันนั้นที่ฉันผ่านเรื่องนั้นมาได้ เพราะว่าอย่างนี้นี่เอง ฉันต้องเอาเรื่องเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาใช้กับวันนี้เงี้ยค่ะ ก็คือเดี๋ยววันนึงเวลาจะให้คำตอบกับเราเองว่าทำไมเราถึงต้องเจอเรื่องนั้นค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเผชิญกับเรื่องอะไรต่างๆอยู่ตอนนี้ค่ะ ว่าเราทุกคนกำลังผ่านเรื่องต่างๆไปพร้อมๆกัน ใช่ เราทุกตอนที่เราทุกข์ก็อาจจะมีคนอื่นที่ทุกข์อยู่เหมือนเรานะคะ แต่เราจะก้าวไปด้วยกันแล้วก็ผ่านเรื่องนี้ไป แล้ววันนึงเราก็จะเจอวันที่สดใสของเรา แล้วเราก็จะขอบคุณในทุกเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนว่า ไม่ว่าเรื่องอะไรเราจะผ่านไปได้เสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ピント。